เอา
อ่าน้องม่อนเก็บมะเขือเทศนะครับ มีหันมองด้วยอ่าเก็บให้ยายดิ
ได้ลูกนั่นแหละ นี่อีกลูกนึงเก็บมา
เก็บให้ยายลูก เออ
สุกแล้วเหลือแต่พวกนั้นไม่สุกเออ
เออ เอาให้ยายลูก
เก็บมาอีก โอ้ยมะนาวก็ลูกเบลอ เออเดี๋ยวค่อยเก็บใหม่ หรือสุก มะยมโคตรดกเลยวันนี้ ต้องปลูกมะนาวตะไคร้อีกกันมาทางนี้
อ่า ลูกใหญ่แล้วครับนี่ ลูกใหญ่แล้ว น้องม่อนไปไหนน้องม่อน
ลมมันตีจนหล่นเยอะเมื่อวาน
ดูลูกเล็กก็ออก ลูกใหญ่ก็ออก
ใหญ่นะ
ดูข้างบนนู่นนี่
รุ่นแรกเก็บไปกินแล้ว เข้าไปใกล้ไปส่งไม่ยม
โอ้มะยมปีนี้ดกน่าดูเลย
นี่แหละไปวิ่งข้างล่างก่อน เดี๋ยวกินข้าวได้กินข้าวเยอะไหมเมื่อกลางวันอ่ะ
อ่าต้นมะเขือเทศ
ตายายยังอยู่นี่อยู่รอก่อน
ดูนะครับ
กอดน้องเลย นะอย่าทำพี่นะ วิ่งเข้าบ้านก่อน มันจะกินยัง มันครับ มัน
โอ้โหปีนี้ดกมาก ดกน่าดูเลย มะม่วง มะนาวจะไปข้างนอกอยู่แล้วครับ มะนาว จะไปข้างนอกอยู่แล้ว หืม ไป ไปหายาย
ที่ยังไม่สุกก็เหลือหลายถุงนะสองถุงถุงที่ก็ โอ้ บอลขึ้นแล้วตรงนู้น
ว้าว
เทศพอก่อนยังไม่เด็ดเด็ดแค่นี้ก่อน
เอาเลขก็มีนะครับเลขก็มี
เลขขึ้นต้นไม้
ดูนะครับเลขก็มีครับ ดูดูเตียวครับเตียว ตัวนี้น่าจะเป็นเก้านะครับเก้า อันนี้น่าจะเป็นหกครับตัวนี้ อันนี้อันนี้น่าจะเป็นหก ดูครับอันนี้น่าจะเป็นสาม งวดนี้น่าจะมาครับ เก้าหกสาม ข้างล่างก็มีนะข้างล่าง ข้างล่างก็น่าจะมีเก้าครับตัวนี้แล้วก็สาม <laughs> เกียวโชครับเกียวโช เดี๋ยวบินกับ เจ อาร์ ครับ เจ อาร์ ขึ้นเจ็ดสองเดี๋ยวไปบินเทส จะทำหางยกแล้ว
เล่นเตรียม
เริ่มแกะแล้ว
ดูกันได้นะ
เออ มีกระบองเพชรครับ อ่าอันนี้ก็มี
ใส่ไปเอาที่นู่น
งาช้าง
น้ำ
ครับ เอาน้ำอะไรอ่ะหืม
น้ำนี้เอามาเล่น
อืม ต้นเศรษฐี
เอามาทำอะไร นู่นนู่นนู่นไปดูต้นไม้ต้นมะม่วงต้นมะม่วง ใส่ต้นมะม่วงยายจะปลูกแล้วเนี่ย เอาใส่ต้นมะม่วงแล้วไม่ต้องใส่แล้วเดี๋ยวมันตายพอแล้ว ตายไปยังหนึ่งก็ไม่ต้องว่าไม่เอา น้ำมาเล่นอย่างนี้ไม่ต้องเอา แล้วมันก็ตายทีนึงแล้วไม่ทำ
เอาด้านไหนเด้อ
พอแล้ว
พอแล้วตายหมดแล้ววันนั้นอ่ะ